วันนี้มีคนขอให้แม่เมย์เนี่ยรีวิวซาเล้งของแม่เมย์ให้ดูหน่อยค่ะ เพราะว่าอยากจะเอาไปทำบ้างอ่ะวันนี้แม่เมย์จัดให้เลยนะคะ คลิปรีวิวซาเล้งกับ daddy ค่ะ ก่อนที่จะไปรีวิวซาเล้งขอจุ๊บ daddy ทีหนึ่งก่อนค่ะ ชื่นใจ เสร็จแล้วแม่เมย์ก็จะขอสับผักให้น้องไก่ก่อนนะคะ เพราะว่าน้องไก่เนี่ยกำลังหิวเลยค่ะ
กุ๊กไก่ กินข้าวกันดีกว่า ฮัลโหล
แม่เมย์เนี่ยชอบมากเลยนะคะ เวลาที่เห็น daddy เนี่ยอยู่ข้างๆแม่เมย์เวลาที่แม่เมย์ทำนั่นทำนี่นะคะ ชอบให้ daddy นั่งอยู่ข้างๆนะคะ รู้สึกว่ามันมีกำลังใจดีค่ะ สับผักเสร็จแม่เมย์เนี่ยก็เข็น daddy มาดูน้องไก่ด้วยนะคะ เพราะว่า daddy เนี่ยก็อยากเห็นน้องไก่กินข้าวด้วยค่ะ ทุกครั้งที่ daddy ได้เห็นน้องไก่นะคะ daddy ก็จะมีรอยยิ้มที่สดใสแบบนี้เลยค่ะ ชีวิตคนเราตื่นขึ้นมาก็แบบนี้แหละค่ะ แค่เราตื่นขึ้นมาแล้วเห็นรอยยิ้มของสามีของเราที่อยู่ข้างๆ ก็ทำให้เรามีกำลังใจที่สุดในโลกเลยค่ะ น้องไก่ก็มีความสุขเวลาที่แม่เมย์เนี่ยเอาอาหารไปให้กินนะคะน้องๆเนี่ยก็จะกินอาหารโชว์กันใหญ่เลยค่ะ ให้อาหารไก่กันเสร็จแล้วไปดูรีวิวซาเล้งกันดีกว่าค่ะอึ๊บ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  ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เวลาที่แม่เมย์เอา daddy เนี่ยขึ้นบนรถซาเล้งนะคะ ถ้าแม่เมย์เข็นแบบนี้แม่เมย์จะเข็นไม่ค่อยขึ้นนะคะ อันนี้แม่เมย์ทำให้ดูนะคะ ว่าเวลาที่เข็นแบบนี้เข็นขึ้นลำบากมากค่ะ เนื่องจากรถเข็นของ daddy เนี่ยหนักมากเลยนะคะ แม่เมย์เนี่ยจะต้องเอารถซาเล้งเนี่ยไปไว้ตรงที่ทางลาดก่อนนะคะ จอดรถเสร็จแล้วเราก็ auto hand กันเลยค่ะ เกียร์ถอยหลังนะคะ <laughs> เวลาไปไหนกับคนป่วยเราก็จะมีขีดจำกัดตลอดเลยค่ะทุกคน จอดรถได้ที่แล้วเราก็ต้องเอาหินหนุนล้อเอาไว้นะคะ เพื่อไม่ให้รถเนี่ยไหลลงมาเวลาที่เราเอาคนป่วยขึ้นรถค่ะ ในส่วนพ่วงข้างเพื่อความแข็งแรงเนี่ยเราก็ใช้ล้อรถยนต์ในการทำซาเล้งนะคะ ก่อนที่จะพา daddy ขึ้นรถแม่เมย์ขอรีวิวตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นที่กั้นข้างสำหรับผู้ป่วยนะคะ เวลาที่เราเอาผู้ป่วยขึ้นเราก็ยกขึ้นแบบนี้แล้วก็ล็อกได้เลยค่ะ ข้างบนที่ม้วนๆเนี่ยเป็นผ้าใบกันฝนนะคะ เวลาที่ออกไปกับ daddy แล้วฝนตกแม่เมย์ก็จะเอาผ้าใบลงค่ะ รถ family ที่ขาดไม่ได้ก็คือคุณแงวนะคะ
น้องฝอยอยากไปเที่ยวด้วยเหรอ
คุณแงวก็มีหน้าที่ตรวจสอบนะคะ ตรวจสอบว่าจะฝนเล็บที่ไหนดีนะ ทาง slope เนี่ยเอา daddy เนี่ยขึ้นบนรถนี่ง่ายมากเลยนะคะ คุณผู้ตรวจการแงวค่ะ กรุณาหลบนะคะ ถ้าคุณไม่หลบเนี่ยดิฉันจะเหยียบคุณไปเลยนะคะ คุณแงว สรุปแล้วเขาคือเจ้าพ่อฝอยจอมทำลายนะคะ
ไปด้วยเหรอ
<laughs> ไม่ยอมหลบไปไหนเลยค่ะทุกคน เมื่อ daddy ขึ้นรถแล้วนะคะ ก็เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยนะคะ เราก็ต้องใช้สายเนี่ยรัดล้อเอาไว้แน่น ๆนะคะ น้องฝอยทองก็ไม่ออกไปไหนนะคะ เล่นซ่อนแอบอยู่บนซาเล้งค่ะ daddy เนี่ยก็มีเข็มขัดนิรภัยเรียบร้อยค่ะอ่ะ พร้อมแล้วเตรียมออกจากบ้านกันค่ะ ลืมบอกไปว่ารถซาเล้งของแม่เมย์เนี่ยมีที่เก็บของข้างบนตรงหลังคาด้วยนะคะ เมื่อรถออกจากบ้าน daddy เนี่ยก็ตีตั๋วนอนเลยจ้า แอร์กี่รอบด้านเลยนะจ๊ะ แอร์เย็นสบาย โอ้ยค่อยละอิจฉา คุณสามีตีตั๋วนอนสบายเลยจ้า เอาจริงๆ คือการมีชีวิตแบบเนี้ยมันก็ดีอย่างนะ มันเป็นการใช้ชีวิตแบบ slow life ชีวิตที่เราสามารถออกแบบเองได้ มันก็ดีอย่างนะคะทุกคน เราไม่จำเป็นต้องรวยที่สุด แต่ขอแค่เรามีความสุขที่สุดก็เพียงพอแล้วค่ะ ได้กาแฟมาให้ daddy และ daddy เนี่ยก็ดีใจสุดๆเลยจ้า ขอเอากาแฟให้ daddy ดื่มก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปกันต่อค่ะ daddy จะได้ชื่นใจก่อนที่จะไปต่อนะคะ ดื่มกาแฟเสร็จแล้ว daddy ก็อยากจะมาป่าปิงรีสอร์ทค่ะ อยากจะมาทานผัดซีอิ๊วที่นี่คือ daddy เนี่ยเห็นแม่เมย์เนี่ยรีวิว
ค่ะ
แล้วก็ daddy เนี่ยเห็นคลิปวิดีโอก็เลยอยากจะมาเที่ยวดูบ้างนะคะ จอดรถทุกครั้งเวลาที่เรามีคนป่วยเนี่ยก็อย่าลืมเอาหินรองล้อไว้ด้วยนะคะ
คะ
เพื่อความปลอดภัยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เปิดประทุนได้เลยนะคะ เพื่อที่จะให้ daddy เนี่ยลงไปทานอาหารค่ะ เปิดประทุนเสร็จแล้วป่าปิงเนี่ยก็มายืนรอรับเลยนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องปลดล็อกระบบความปลอดภัยของรถสปอร์ตเราก่อนจ้า เสร็จแล้วเราก็จะใช้ระบบ auto manual นะคะ ในการสไลด์รถ wheelchair ลงค่ะ <laughs> สงสัยป๋าปิงเนี่ยจะต้องมีพื้นที่ให้สำหรับ wheelchair แล้วล่ะค่ะ มาถึงป๋าปิงแม่เมย์ก็จะพา
มา
daddy เนี่ยเข้ามาห้องแอร์นะคะ เพราะว่า daddy จะได้นั่งแอร์เย็นๆค่ะ โชคดีนะคะที่ daddy เนี่ยเข้าไปข้างในได้ ไม่งั้นละร้อนแย่เลยค่ะป๋าปิงนี่ก็คอยช่วยแม่เมย์ยก daddy เข้าข้างในนะคะ คือโชคดีมากๆเลยค่ะ เข้ามาในร้านคาเฟ่ daddy ก็ชอบใจใหญ่เลยค่ะทุกคน เมนูโปรดของ daddy ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า วันนี้เป็นวันที่เราสองตายายเนี่ยมาจีบกันนะคะ กินอาหารก็สั่งเมนูเดียวกันเห็นหรือเปล่าคะ อุ้ย sweet สุดๆเลยค่ะ จริงๆแล้วก็คืออร่อยด้วยกันนะคะ ก็เลยสั่งเหมือนกันค่ะ ร้านป๋าปิงคาเฟ่เราก็กินข้าวไปฟังเพลงไปนะคะ ก็บรรยากาศก็โรแมนติกมากเลยค่ะ กินอาหาร sweet กันเสร็จแล้วก็พากันกลับบ้านกันดีกว่าค่ะ กลับถึงบ้านปลอดภัยรถไม่มีไหลไปไหลมานะคะ เพราะว่าเรารัดเอาไว้อย่างดีเลยค่ะ เวลาลงจากรถแม่เมย์ก็จะค่อยๆเอาแดดดี้ลงแล้วก็เอาขายันเอาไว้นะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ วันนี้หมดเวลารีวิวของแม่เมย์แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน